Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it, wanna echo through the halls. Pulling up fresh face, brand new dia.
Here I go here I go หมายถึงว่า เอ้ย ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปละ Banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it หมายถึงว่าทุบอะกำลังทุบอยู่ banging คือการทุบนะคะ Wanna crack these walls walls คือกำแพง แต่คำว่า crack แปลว่าทำให้มันร้าว Wanna crack these walls แปลว่าอยากให้กำแพงอะมันร้าว แปลว่ากำลังทุบกำแพง อยากให้กำแพงมันร้าวนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็พูด banging it, banging it ซึ่งแปลว่าทุบนะคะ แล้วก็ wanna echo through the hall คำว่า echo หมายถึงเสียงสะท้อนนะคะ เพราะฉะนั้น wanna echo through the halls หมายถึงอยากให้มีเสียงที่เขาทุบอะค่ะสะท้อนอยู่ใน hall ก็คือทางเดินนะคะ hall ก็คือ hallway ทางเดินของคนนะคะ Pulling up fresh face brand new dia. Pulling up หมายถึงกำลังเข้ามา fresh face ก็คือหน้าใหม่ fresh ส่วน brand new dia นะคะคำว่า dia หมายถึง day ในภาษา Spanish นะคะ ซึ่งถ้ามา translate แล้วก็คือ brand new day ก็วันใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอก fresh face จริงๆ แล้วบางคนเขาพูด brand new dia มันอาจจะหมายถึงลิซ่าอาจจะหมายถึงแบบ identity ใหม่ก็คือเป็นคนใหม่นั่นเอง
Purple into gold. Pain has come and gone again. Walk through the fire, I rediscover.
ลลิซา Rosalia ก็คือสองนักร้องนะคะ เขาพูดชื่อไว้ก่อน แล้วก็ soak up all new soak คือการจุ่มเข้าไปจนมันแบบชุ่มน้ำอะค่ะ all new หมายถึงใหม่หมดเลย So I cut I cut หมายถึงฉันตัด I go to the root ก็คือฉันไปที่รากมัน root คือรากนะคะ Off to bloom, yeah, off to bloom bloom คือการแผ่ออกมาเวลาดอกไม้มันแผ่มันสวยงามนะคะ ก็คือการแผ่นั่นเอง Purple into gold purple คือสีม่วง ซึ่งสีม่วงอะค่ะ มัน represent ในความ royalty นะคะ กับ powerful แต่ into gold gold คือสีทองนะคะ ทองเนี่ย มันก็ represent เงินนะคะ wealth ซึ่งพาวคิดว่าเขาหมายถึงจาก royal มากลายเป็น royal บวกมีเงิน Pain has come and gone again ความเจ็บปวดมันมา pain ก็คือความเจ็บปวด come ก็คือมา and gone again แล้วไปอีกที Walked through that fire, I rediscover ก็คือ walk through that fire ก็คือเดินผ่านไฟ I rediscover แต่ว่าฉันเกิดใหม่ rediscover ก็คือหาใหม่นะคะ ก็คิดว่าตรงนี้เขาสื่อถึงแบบสิ่งที่เขาเคยเจ็บปวดสิ่งที่เขาเคยเจอนะคะ ที่ลิซ่าเปรียบเทียบกับ fire ก็คือไฟไหม้อะคือ walk through fire นะคะ แต่ว่า I rediscover ก็คือแต่ฉันสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้น rediscover เกิดใหม่อีกที
Hit it when I serve, bitch you better swerve. Rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman.
Hit it when I serve อันเนี้ยพาวคิดว่าลิซ่าพยายามหมายถึง hit it ก็คือ hit it คือการตีนะ ตี แต่ตรงเนี้ยคิดว่าเขาพูดถึงว่า hit it ก็คือหมายถึงการเต้น when I serve when I serve serve ก็คือเวลาเล่นวอลเลย์บอลแล้ว serve ลูกบอลอะไรเงี้ย แต่ว่าตรงเนี้ยคิดว่าเวลาที่ฉันกำลังจะร้องเพลงอ่ะ เออ ให้คุณเต้นนะคะ Bitch you better swerve ขออภัยที่พูดคำหยาบนะคะ bitch ก็คือการเรียกคนอื่นแบบ bitch you better swerve อันนี้ก็คือเหมือนการท้าทายอ่ะ you better swerve ก็คือคุณจะต้องแบบเต้นจริงจังอ่ะ swerve เลย ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า swerve แปลว่าการหักเลี้ยวอะค่ะ Revving up my aura ตรงนี้จะไม่ออกเสียงตัว G นะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงว่า revving up my aura revving จริงๆแล้วหมายถึงเวลาเหยียบคันเร่งในรถนะคะ อันนี้เขาลิซ่าก็พยายามพูดว่า revving up my aura ก็คือเพิ่มออร่าในตัว คือเขากำลังเพิ่มอยู่ Focus on my mind taking my time หมายถึงฉันกำลังโฟกัสกับความคิดตัวเองอยู่ taking my time ก็คือใช้เวลากับตัวเองนะคะ I'm a new woman หมายถึงฉันเป็นผู้หญิงคนใหม่นั่นเองลิซ่ามา fierce อยู่นะ คือชอบมากเลยประมาณว่า เอ้ย ฉันกำลังออร่าอยู่แล้วกำลังเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ก็เพราะว่าออกมาทำโซโล่แล้ว อันนี้ในความคิดเห็นของพาวนะคะ
Bitch, you better swerve. Rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman. Face, eyes, body go wild. You want this? I'm a new woman.
ตรงนี้ก็คือใน chorus เขาพูดอีกรอบว่า bitch you better swerve ก็คือคุณจะต้องเต้น revving up my aura ก็คือฉันกำลังเพิ่มออร่าในตัว focus on my mind taking my time I'm a new woman คือเขาพยายามสื่อถึงความเป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนที่เหมือนเกิดใหม่กำลังจะ take time เพราะว่าตอนนี้ออร่าฉันพุ่งแล้ว
I'm all about mine. You want this? I'm a new woman.
Por todo lo que soy, yo puedo frontear, no por lo que tenga, siempre me la dan. Y mi energía inmaculada, bajo perfil y tú.
Eyes, I'm all about mind. Eyes คือตา I'm all about mind. Mind คือความคิดนะคะ อันนี้คิดว่าเขาพูดถึงว่า เราใช้สายตาเพื่อที่จะมองแต่เรา interpretate อะเรามีความคิดอะเราวิเคราะห์ในหัวของเรา You want this? คุณอยากได้หรอ เราก็พูดต่อว่า I'm a new woman ฉันเป็นผู้หญิงคนใหม่ ต่อมาท่อนภาษา Spanish นะคะ เขาร้องว่า For everything that I am, I can face it หมายถึงทุกอย่างที่ฉันเป็นอะฉันสู้มันได้ Everything that I am ก็คือทุกอย่างที่ฉันเป็น I can face it คือสู้มันได้ Not for what I have, they always give it to me. Not for what I have คือไม่ใช่สิ่งที่ฉันมีอยู่แล้ว They always give it to me ก็คือเขาให้พวกเขาให้ฉันอยู่แล้วนะคะ And my immaculate energy. Immaculate energy ตรงนี้หมายถึง clean energy ก็คือแบบ energy ที่สะอาดใส คือไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยนะคะ and แล้วก็เขาพูดต่อว่า low profile. Low profile หมายถึงว่า under the radar คือแบบไม่ได้แบบต้องโชว์อะค่ะ แต่ว่าคืออยู่เงียบๆนั่นเอง ตรงนี้เขาอาจจะหมายถึงคนคนหนึ่งที่อาจสามารถสู้ได้สำหรับสิ่งที่เขาต้องเผชิญเจอเนาะ แต่ว่าของอะสิ่งของก็คือเขาจะให้ฉันอยู่แล้ว ฉันอยากได้อะไรเขาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากคนคนนี้ successful แต่เขายังมี clean energy ไม่ได้มีข่าวร้าย ไม่ได้มีข่าวไม่ดีนะคะ แถม keep low profile ก็คือไม่เป็นคนดังที่ไม่ต้องแบบออกข่าวอะไรเยอะแยะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันหมายถึงนะคะ
Yo vivo pa' cantar, no canto pa' vivir. Nací pura así, ni una era será un flop en mi porvenir. Puta, soy la Rosalía, solo sé servir.
ใน Spanish เขาพูดต่อนะคะ And you're out. I live to sing, I don't sing to live. หมายถึงแล้วคุณออก you're out นะคะ I live to sing and I don't sing to live ก็คือฉันอยู่เพื่อร้องเพลง ฉันไม่ได้ร้องเพลงเพื่ออยู่นะคะ I was born pure, yes. ฉันเกิดมาแบบบริสุทธิ์นะคะ Not a single era will be a flop in my future. ไม่มีแบบ era ไหนของฉันนะคะที่มันจะแบบไม่ดีนะคะ flop คือแบบไม่ดีในอนาคตของฉัน future คืออนาคต Bitch, I'm Rosalia. I only know how to serve. อันนี้ก็ขออภัยนะคะคำหยาบอีกแล้ว Bitch, I'm Rosalia. ฉันชื่อ Rosalia. I only know how to serve หมายถึงฉันแค่รู้วิธีการแบบทำผลงานออกมาดีนั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่า serve อะปกติเราจะได้ยินในกีฬาเนาะแบบ serve ลูกบอลหรืออะไรเงี้ย แต่ในเวลาเขาพูดเวลาร้องเพลงอะหมายถึงโอ้ออกผลงานออกมาดีอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ Rosalia เขาพยายามบอกว่าเขารักการร้องเพลง แล้วทุกอย่างที่เขาทำคือมัน success เพราะว่าเขาแบบแสดงเก่ง
La noche estrella, así sea. Hasta la madrugada, que así sea.
The starry night, so be it. Until dawn, so be it. Starry night, night ก็คือกลางคืนเนาะ ก็คือ star ก็คือดาว so be it ก็คือก็ปล่อยตามนั้น Until dawn, dawn คือช่วงที่แดดมันกำลังจะขึ้นนะคะ อย่างเช่นตี 5ไปถึง7โมงเช้า so be it ก็คือก็ปล่อยไปตามนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้พอคิดว่าเขาหมายถึงแบบอาจจะทำงานจนดึกจนถึงเช้าเลย ก็ปล่อยมันเป็นแบบตามนั้น หรือว่าเขาพูดถึงความสวยงามถึงของดาวตอนกลางคืนมาถึงตอนเช้า พอคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับทำงานจนถึงเช้านะคะ
Purple into gold. Pain has come and gone again. Walk through the fire.
Purple into gold อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นม่วงเข้ามาในสีทองนะคะ หมายถึง royal มาใน wealth นั่นเอง ต่อมา pain has come and gone again หมายถึงว่าความเจ็บปวดมันมาแล้วมันไปอีกรอบนะคะ Walk through the fire. Walked through the fire หมายถึงว่าฉันเดินผ่านไฟมาแล้วนะคะ I rediscover ฉันเกิดใหม่อีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ พอคิดว่าเขาพยายามบอกว่าฉันยังเป็นจากที่ฉันมีเป็น royalty ตอนนี้ฉันเป็น royalty ที่มีเงินนะคะ แล้วฉันผ่านอะไรมาเยอะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเกิดใหม่แล้ว ฉันเจอตัวเองแล้วนั่นเอง
I rediscover. Yo le meto duro, sale bien seguro. Acelero mi ahora. Yo estoy enfocada, no presiona nada. I'm a new woman, I'm a new woman.
I go hard, it turns out great for sure หมายถึงฉันทำให้มันเต็มที่แล้วมันออกมาดีแน่นอน I accelerate my aura นะคะ ตรงนี้นะคะ accelerate ก็คือตัวที่เขาเหยียบคันเร่งอะค่ะ เพื่อที่จะ revving ก็คือตัวที่เหยียบในรถอะค่ะ เพื่อให้คันมันเร่งเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกตัว accelerate นะคะ แล้วเขาบอกว่า my aura ก็คือฉันกำลังเหยียบคันเร่ง เพราะว่าฉันจะเพิ่มความออร่าของตัวเองกำลังอยู่ในช่วงออร่านั่นเอง ต่อมาเขาพูดว่า I'm focused, nothing pressures me, I'm a new woman ก็คือหมายถึงว่า I'm focused ฉันเป็นคนที่โฟกัสมาก Nothing pressures me หมายถึงไม่มีอะไรกดดันฉันได้ I'm a new woman ฉันเป็นผู้หญิงคนใหม่ Pressure แปลว่ากดดันนะคะ Nothing pressures me แปลว่าไม่มีอะไรกดดันฉันได้เลยนะคะ
Acelero inseguro, acelero mi ahora. Yo estoy enfocada, no presiona nada. I'm a new woman, woman. Face, eyes, body go wild. You want this? I'm a new woman.
ตรงนี้เขาพูดว่า it turns out great for sure ก็คือเขาพูดอีกรอบมันออกมามีผลงานดีแน่นอน I accelerate my aura ก็คือฉันเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มออร่าของตัวเอง I'm focused, nothing pressures me, I'm a new woman ก็คือเขาพูดอีกรอบว่าฉันเป็นคนมีความตั้งใจไม่มีอะไรกดดันฉันได้ ฉันเป็นผู้หญิงใหม่ Face ซึ่งแปลว่าหน้านะคะ eyes ที่แปลว่าตา แล้ว body ที่แปลว่าร่างกายนะคะ go wild wild มันโชว์ถึงความสนุกสนาน ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะสื่อถึงแบบ party แบบเฮ้ยสนุกสนานไปหมดเลยนะคะตอนนี้ แล้วเขาพูดต่อว่า you want this คุณอยากได้ใช่ไหมล่ะ เออ เหมือนเขาถามเป็นคำถาม แล้วเขาบอก I'm a new woman ฉันเป็นผู้หญิงใหม่ ตรงนี้พอคิดว่าลิซ่าพยายามสื่อว่า เฮ้ย ตอนนี้หน้าฉัน ตาฉัน body ฉันแบบ เอ้ย ฉันสนุกสนานเล่นแบบ makeup หลายๆลุคอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคนอื่นก็แบบมองผลงานฉัน you want this คุณอยากได้แล้วสิ แต่ฉันเป็นผู้หญิงใหม่ I'm a new woman
I'm all about mine. You want this? I'm a new woman.
Give me that, give me the alpha. Yeah, give me that bigger the better. Feeding you the bloom, growing out my sleeve. Kiss from a rose, rose, what a meal.
Eyes, I'm all about mind. You want this? I'm a new woman. ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ พอคิดว่าเขาพูดว่า eyes ก็คือตา I'm all about mind ก็คือนี่คือตาสิ่งที่ฉันเห็น แต่สิ่งที่ฉันคิดอะฉันมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะคะ You want this? คุณอยากได้ใช่ไหม I'm a new woman ฉันเป็นผู้หญิงใหม่ Give me that, give me that alpha, yeah. Give me that bigger the better อ่ะอันนี้เขาคิดว่าเขาหมายถึงว่า give me that alpha ก็คือเอาสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด อย่างฉันจะเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด give me that bigger that better คือเอาชีวิตที่แบบยิ่งใหญ่กว่านี้ ดีกว่านี้นะคะเขาคิดว่าเขาสื่อแบบนั้นนะ Feeding you the bloom growing out my sleeve. Bloom ก็คือเวลาที่ดอกไม้มันบานอะ Feeding you the bloom ก็คือฉันกำลังป้อนคุณ feeding คือป้อนนะคะ you the bloom ฉันกำลังป้อนตอนที่มันกำลังแผ่อยู่ growing out my sleeve ก็คือ growing คือการโตนะคะ out of my sleeve ก็คือโตออกมาจาก sleeve ก็คือเสื้อค่ะ ปกติเวลาใส่เสื้อค่ะ ตรง ปกแขนนะคะ เราจะเรียก sleeve ก็คือหมายถึงมันกำลังโตออกจาก sleeve ของลิซ่า ซึ่งตรงนี้พาวก็แปลเองเลยนะคะ ในความรู้สึกของพาวพาวคิดว่าเขาหมายถึงว่า คือมันสามารถที่จะโตง่ายอะ growing out my sleeve คือมันขึ้นมาง่าย แต่ฉันเลยป้อนเธอง่ายๆ เหมือนผลงานฉันดีมันดีอยู่แล้ว แล้วฉันสามารถที่จะป้อนคุณผลงานดีๆได้เรื่อยๆ Kissed from a rose, what a meal นะคะ Kiss from a rose rose คือดอกกุหลาบ Kissed from a rose หมายถึงดอกกุหลาบจูบฉัน what a meal ก็คือพาวคิดว่าตรงนี้เขาพยายามสื่อว่าเขากำลังโชคดีแบบ rose ก็คือแบบกำลังขึ้นในด้านของแบบเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ what a meal ก็คือไม่ว่าเขาทำอะไรแสดงอะไรเขา serve เขาแบบทำผลงานออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเขา serve ทุกคนก็ what a meal เพราะว่าคำว่า meal เองอะหมายถึงแบบอาหารใช่ไหมคะ แบบหนึ่ง meal มื้อเที่ยงอะไรเงี้ย เราจะบอกว่าlunch meal อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าwhat a meal พอคิดว่าสิ่งที่เขาแสดงไปอะเป็น meal ที่เขาเซิร์ฟให้ทุกคนนะคะ
Bad luck a sucker, gotta make you tougher. Trying to say you suffer, don't blame your mother. Elevate, liberate a new frontier. I'm a new woman.
Bad luck a sucker, gotta make you tougher อันนี้หมายถึงเขาคิดว่าเขาสื่อว่า bad luck นี่หมายถึงโชคร้าย a sucker ก็คือเหมือน loser sucker อะค่ะ gotta make you tougher เราต้องทำให้คุณอะแข็งแรงมากกว่านี้ Trying to say you suffer หมายถึง suffer แปลว่ากำลังแบบทรมานอะไรอย่างเงี้ย พยายามพูดว่าคุณทรมานนะ Oh, don't blame your mother. Mother คือแม่ blame คือเถียงก็คืออย่าไป blame ไปเถียงแม่คุณว่าแบบเอ้ยมันทุกทั้งหมดเนี้ยเป็นเพราะแม่คุณอะไรเงี้ย Elevate I liberate a new frontier คำว่า elevate คือโชว์ว่าแบบกำลังเพิ่มแบบเพิ่ม skill อะไรเพิ่มเติมอะค่ะ แบบกำลัง improve ดีขึ้นนั่นเองนะคะ I liberate a new frontier ตรงนี้ liberate a new frontier พยายามโชว์ว่าเฮ้ยกำลังทำอะไรใหม่ๆ แบบกำลังหา opportunity ใหม่ๆ pushing boundaries ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็พูดต่อว่า I'm a new woman ตรงนี้พอคิดว่าลิซ่าพยายามสื่อว่าเฮ้ยอย่ามัวแต่คิดแบบ excuse ว่าแบบเอ้ยมีแต่โชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือไปเถียงว่าแบบเอ้ยเป็นเพราะว่าแม่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วยตัวเอง สิ่งที่พอคิดว่าลิซ่าพยายามที่จะพูดต่อก็คือเหมือนเขากำลังที่จะเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อน ที่จะทำให้แบบ เอ้ย เขาน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคนใหม่นั่นเอง My thoughts on the video ไปดูกันเลย Reaction review Oh my god เพลงใหม่ลิซ่า New Woman คือมันมีทั้งหมดเลยนะคะในเนื้อเพลงอ่ะทั้งความละมุนกับความตืดเล็กน้อย คือปกติเราจะชินกับเพลงของลิซ่าที่มันจะแบบตืดตืดตืดแบบระดับของลิซ่าคือมันสนุกมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เพลงเนี้ยมันให้element อีกอันนึงที่เข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมีความละมุนอยู่ในนั้นด้วยอะละมุนแบบไม่ใช่เพลงละมุนแบบทั่วไปอะมัน unique อยู่อะบอกไม่ถูกมันเพราะมาก แล้วตอนแรกที่พาวฟังเพลงเนี้ยพาวอาจจะยังเข้าถึงเพลงไม่ได้ แต่ครั้งสองเป็นต้นไปอะชอบมาก ชอบแค่ไหนรู้ไหมเพื่อนๆ คือพาวกลับกลายเป็นมารู้สึกว่า เฮ้ย อาจจะเป็นเพลงโซโล่ของลิซ่าที่พาวชอบมากที่สุดแล้วหรือเปล่า คือปกติพาวยก Money ของลิซ่าเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะคะ แต่ว่าคิดว่า Money อาจจะตกหล่นมาเป็น number two แล้วนะ คิดว่า New Woman เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะพอจะบอกว่าเหตุผลที่พอชอบมีอะไรบ้างนะคะ รวมถึงมิวสิกวิดีโอนะคะ คือเพื่อนๆเห็นไหมตอนแรกอะ่ะมันจะมีความ Y2K มากๆเลย Y2K ตั้งแต่ชุดลิซ่าไปถึง makeup แล้วก็แบบ look overall look อะค่ะ Y2K การเดินหรืออะไรเงี้ยคือชอบมาก แล้วก็ตอนเริ่มต้นมาคือแบบเท่มากนะคะรวมไปถึงจุดที่ลิซ่าใส่ชุดสีขาวอะแล้วแบบมีคนแต่งหน้าให้เขาอะตรงนั้นมันจะให้ vibe ให้พาวนึกถึงแบบช่วง Katy Perry Dark Horse vibe กับ Britney Spears คือมันให้ vibe 90 นักร้อง 90 หนักมาก เขาชอบมาก สีโทนของมิวสิกวิดีโอที่มันมีความพาสเทลแล้วก็แบบมันเป็นสีที่แบบสบายตา เออพาวรู้สึกแบบ เอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ คือสิ่งเดียวถ้าพาวจะถามพาวว่าพาวรู้สึก เอ๊ะ หรือติดอะไรกับมิวสิกวิดีโอเนี้ย คือพาวรู้สึกแปลกนิดนึงตอนที่สองคนอ่ะมีเหมือนแบบตัว earring อ่ะ ที่มันเป็นเหมือน accessory ที่มันติดกันอ่ะแล้วมันติดกันอย่างนั้น แต่มันไม่ได้เป็นอะไรมาก มันแค่รู้สึกแบบนิดนึงว่าแบบเออ ตรงนี้มันแปลกนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรมาก คือก็โอเค แล้วสิ่งที่พออยากจะพูดเพิ่มเติมคือคนที่มา featuring Rosalia นะคะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหม แต่ว่า เขาเป็น Spanish singer คือเขาร้องเพลงภาษาสเปน ภาษา Spanish อยู่แล้วนะคะ ซึ่งพอรู้สึกว่า collaboration นี้เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ verse แรกของชีอะยังไม่เพราะเท่า verse 2 หลังจากที่ลิซ่าลอง Purple Hearts อะไรเล็กน้อยไปแล้วเนาะ แล้วเขามาเติมอีกนิดนึงอุ้ยตรงนั้นเพราะมากคือ collaboration เข้ากันดีมาก แล้ว music video ตรงนั้นที่แบบลิซ่าใส่ชุดสีขาว แล้วเขาใส่ชุดสีดำอะแล้วแบบอยู่ด้วยกันคือมันสวยมันเป๊ะอะชอบมากๆอะตรงนั้นนะคือแบบสวยทั้งสองคนเลยอะมันดูแล้วมันละมุนมากอะตอนจุดนั้นนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะพอรู้สึกว่าเป็น collaboration ที่เข้ากันได้ดี เพราะฉะนั้นเพลงภาษาอังกฤษ เวลามันมี Spanish มาปนด้วยอะมันแบบอุ้ยมันฟังแล้วมันแบบสบายหูอะส่วนตัวนะ พอรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกชอบเพลงใหม่ลิซ่ามากถึงขั้น เอออาจจะเป็นโซโล่ที่ชอบมากที่สุดของลิซ่าไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น reaction video นะคะ สุดท้ายแล้วพอให้ 10 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่าชอบมาก ๆ จริง ๆ เพื่อน ๆ คิดยังไงกับมิวสิกวิดีโอใหม่ของลิซ่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วถ้าอยากเห็นรีวิวภาษาอังกฤษของเนื้อเพลงเพลงไหนหรือหนังหรือ whatever ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ ขอบคุณที่มาชมคลิป Praowerly เหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันเอฟหน้านะทุกคน บ๊ายบาย